วันนี้ว่าด้วยเรื่องของกล้องติดรถยนต์เกรดพรีเมียมครับ เราอยู่กับแบรนด์จากประเทศเกาหลีที่ชื่อว่า GNET G-ON เวอร์ชันสอง ก็คือเป็นรุ่นอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้ากล่องมีการระบุไว้ว่าตัวนี้เองจะมาทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ มีความละเอียดสูงสุดคือ ทู เค เฉพาะกล้องหน้า ส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงสุดคือ Full เอช ดี ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังบันทึกเป็นแบบ สามสิบ เฟรมครับ GNET G-ON สอง เขียนเลข สอง ไว้ตรงนี้เด่นชัดมากๆนะครับ มีการเชื่อมต่อผ่านระบบคลาวด์ตัวกล้องเนี่ยสามารถปรับก้มเงยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก้มก็ได้นิดนึงนะครับ แต่ว่าเงยขึ้นไปข้างบนนี่เรียกได้ว่าเหม่อมองฟ้ากันเลยทีเดียว โอ้โหซึ่งพอร์ตด้านหลังนะครับก็ให้มาอย่างจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ มีตั้งแต่นี่เลยครับ พอร์ตสำหรับต่อกล้องหลังเป็นรูปแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ พอร์ตสำหรับต่อกับโมดูล จี พี เอส และอันนี้เนี่ยก็เป็นพอร์ตสำหรับการต่อ โอ บี ดี ของรถนะครับ ในเซตนี้เองเนี่ยจะไม่ได้มีสาย โอ บี ดี มาให้ เพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่ได้ต่อให้ดูครับ แล้วก็จะเป็นสาย ดี ซี in หรือว่าเป็นสายที่รับไฟมาจากตัวแบตเตอรี่ตรงๆนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นพอร์ตสำหรับการเสียบโมดูล Wi-Fi ครับ มันคล้ายๆกับโมดูลของบลูทูธที่อยู่กับเมาส์ไร้สายที่อยู่กับคีย์บอร์ดไร้สาย จะมีฝาสำหรับเปิดปิดใส่ micro เอส ดี card ครับ เห็นว่าโปรโมชั่นช่วงนี้เนี่ยเขาจะมีแถม micro เอส ดี card สามสิบสอง กิกแบบนี้ด้วยครับ นี่เลย โชว์ให้ดูหน้ากล้องครับว่านี่คือยี่ห้อของ GNET เขานะครับ แล้วก็ด้านขวาของตัวกล้องเนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิด ด้านล่างของตัวกล้องนะขณะติดตั้งเนี่ยเราสามารถกดปุ่มตรงกลางเพื่อเป็นคำสั่งต่างๆได้นะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าเรากดค้างไว้ สอง วินาทีจะเป็นการสลับโหมดระหว่าง Wi-Fi กับระบบ Cloud System นะครับ ไอตัวกล้องหน้าเนี่ยมีทั้งไมโครโฟนในตัว แล้วก็มีทั้งลำโพงในตัว เพราะฉะนั้นนะขณะใช้งานเราสามารถรับรู้ได้นะครับว่ากล้องเขาต้องการแจ้งเตือนอะไรเราหรือเปล่า หรือณขณะที่เราขับขี่อยู่แล้วมันมีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นหลักฐานได้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้พูดจาให้ร้ายใครนะณขณะที่เราขับรถไปแล้วอาจจะเจออุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างกูไม่เบรกนะ กูไม่เบรกนะ
ไม่เบรกนะ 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 น้อง
มันก็เป็นหลักฐานสิครับว่าเราเนี่ยจงใจชนรถคันข้างหน้ากล้องหลังเนี่ยจะมีความคมชัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ซึ่งนับได้ว่ามันคือความคมชัดที่หายไปครึ่งหนึ่งจากกล้องหน้านะครับ ตำแหน่งการติดตั้งเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ในห้องโดยสารเท่านั้น ไม่เหมาะกับการเอากล้องหลังเนี่ยไปติดอยู่บริเวณฝาหลังของรถยนต์ ฝาหลังของกระบะ ฝาหลังของรถตู้ที่อยู่บริเวณนอกตัวถังของรถ เพราะว่ามันไม่มีระบบกันน้ำนั่นเอง สามารถปรับมุมมองได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือลักษณะการก้มการเงยแบบนี้อ่าแล้วก็จะมีกาว สาม เอ็ม มาให้อยู่ที่ด้านบนนะครับ จริงๆแล้วในกล่องนะครับเขาก็จะมีตัวอะไหล่นะครับ spare มาอีกหนึ่งชิ้นแบบนี้ในกรณีที่เราอาจจะย้ายรถนะครับแล้วกาวมันอาจจะไม่เหนียวจากชุดเดิมเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ได้ ส่วนเสริมอันแรกที่ผมบอกว่ามันคือโมดูล จี พี เอส นี่เลยครับ เขียนหลาเลยว่านี่คือ จี พี เอส ครับ ด้านหลังจะมีกาว สาม เอ็ม มาให้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถแปะติดไปได้เลย อันนี้จะไม่ได้มีอะไหล่แผ่นกาวมาให้นะครับ มีแค่ชุดเดียว คือถ้าเกิดว่า เราไม่เสียบไอตัวสายอันนี้เข้าไปที่ตัวกล้องหน้าเนี่ยเวลาเราบันทึกวิดีโอนะครับณขณะขับขี่มันจะไม่มีการขึ้นพิกัดมันจะไม่มีการขึ้นว่ารถเราขับเร็วที่ความเร็วเท่าไหร่ซึ่งนั่นทำให้ตัวฟีเจอร์หลักๆของ GNET G-ON ไม่ว่ารุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองเนี่ยมันลดทอนมูลค่าลงไปเพราะว่าราคากล้องนี่ก็ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมครับเพราะฉะนั้นไอตัวนี้ห้ามขาดหายต้องติดตั้งอันนี้ไปด้วยนะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็ไม่ยากครับตัวโมดูลเนี่ยเราก็เลือกตำแหน่งที่มันเป็นกระจกหน้าอยู่บริเวณด้านบนหน่อยนะครับซึ่งมันก็จะจับตัวสัญญาณ จี พี เอส ได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเริ่มต้นตั้งแต่สายไฟหลักนะครับที่ใช้จ่ายกระแสไฟมายังกล้องหน้าซึ่งรุ่นนี้ผมบอกเลยนะครับจะเป็นรุ่นที่คนธรรมดาอาจจะติดตั้งยากนิดนึงหากใครไม่ใช่ช่างไม่รู้ระบบไฟในรถยนต์บอกได้เลยว่าทำเองไม่ได้ครับสายนี้เนี่ยเขาจะพ่วงเข้ากับฟีเจอร์หนึ่งของกล้องครับที่เรียกว่า Parking Mode รถยนต์ของเราเนี่ยดับเครื่องไปแล้วล็อกรถไปแล้วตัวกล้องยังคงทำงานอยู่ก็คือโหมดของการจอดรถนั่นเองยังคงถ่ายไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีหางปลาแบบนี้ในสายกราวมาให้นะครับแต่ในกรณีในคลิปนี้นะครับผมขอตัดออกเพราะว่าเชื่อมต่อกับระบบไฟที่ผมเคยเดินเอาไว้ก่อนหน้านี้ความยาวของสายไฟหลักนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เมตรเห็นจะได้นะครับปลายสายอีกด้านหนึ่งจะเป็นหัวอะแดปเตอร์กลมแบบนี้ซึ่งมันจะมีสายอีกเส้นหนึ่งนะครับที่เชื่อมต่อจากกล้องหน้าไปยังกล้องหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับไมโคร ยู เอส บี ที่เป็นลักษณะหัวเฉียงงอมานิดหนึ่งไม่ได้เป็นหัวหักแบบ เก้าสิบ องศานะครับเพื่อให้รับกับองศาการติดตั้งสายนั่นเองซึ่งเขาก็จะมีแท็กนะครับเขียนเอาไว้ว่าอันนี้คือพอร์ตที่เสียบสำหรับกล้องหน้านะคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีที่มีอยู่ใน GNET G-ON รุ่นที่สองกันครับสิ่งนี้เรียกว่า เอช ดี อาร์ Plus ซึ่ง เอช ดี อาร์ ธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วถ้าไม่มี เอช ดี อาร์ แตกต่างกันยังไงผมขึ้นภาพตัวอย่างให้คุณดูแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแสงกลางวันหรือแสงกลางคืนคุณจะเห็นได้ว่าภาพที่มาจาก GNET G-ON สอง นั้นมันจะไม่มีแสงฟุ้งครับแสงฟุ้งในที่นี้เกิดจากไฟข้างถนนเกิดจากไฟที่มาจากป้ายทะเบียนคันข้างหน้าเกิดจากไฟไอซ์บลูที่มาจากคันที่เขาไปติดไฟเบรกสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรเงี้ยที่มันผิดกฎหมายกรมขนส่งอะ เอช ดี อาร์ Plus สามารถทำให้เราเห็นรายละเอียดที่ไฟเหล่านั้นมันกลบเกลื่อนไปได้อย่างชัดเจนคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูเทคโนโลยีที่เป็น เอช ดี อาร์ ธรรมดาหรือเทคโนโลยีที่ไม่มี เอช ดี อาร์ ในกล้องทั่วๆไปจริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไอ้แสงฟุ้งเหล่านี้มันทำให้เวลาตอนกลางคืนหรือเวลาที่อยู่ในสภาพหลายๆแสงรายละเอียดบางส่วนมันหายไปครับเช่นรายละเอียดที่อยู่บนป้ายบอกทางข้างถนนรายละเอียดที่อยู่ในป้ายทะเบียนรถกันข้างหน้าตอนที่อยู่ตอนกลางคืนและความแตกต่างตรงนี้เนี่ยไม่สามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้ในรุ่นทั่วๆไป จะต้องใช้เทคโนโลยีเฉพาะที่มาตั้งแต่ผู้ผลิตเท่านั้นนะครับ เรื่องถัดมาก็คือในเรื่องขององศามุมมองของกล้อง เอาตามตรงแล้วรุ่น GNET G-ON รุ่นแรกกับตัวรุ่นสองเนี่ยความกว้างของกล้องหน้านั้นมันพอๆกัน ผมเทียบให้ดูแบบนี้ มุมมองด้านหน้ารถของเราเนี่ยมันเห็นได้กว้างมากจนถึงประมาณสักสามเลนด้วยกัน ก็คือเลนของรถตัวเอง เลนด้านข้าง ด้านซ้าย และด้านขวาอย่างครบถ้วนนะครับ ซึ่งถ้าวัดกันด้วยตัวเลขก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา คราวนี้มาพูดถึงเรื่องความทนทานครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของการรับประกันนะครับ เรื่องของการทนในความร้อนสูงๆได้หรือเปล่า ซึ่งกล้องติดรถยนต์ทั่วๆไปอ่ะผมขอพูดนิดนึงแล้วกันว่าถ้าเป็นหลักแบบ แปดร้อย เก้าร้อย หรือว่าพันต้นๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่ากล้องมันร้อนมากๆ มันจะมีปัญหาครับ คือจะติดติดดับดับๆ หรือว่าจะบันทึกไฟล์ไม่ได้ หรือบางทีร้อนจนกล้องมันค้างไปเลยก็มี ซึ่งปัญหาเหล่านี้ผมเชื่อว่าคนที่เคยใช้กล้อง แปดเก้าร้อย บางคนก็เคยเจอ บางคนไม่เคยเจอ เอาไม่เป็นไรครับ ด้วยความที่ว่าผมเห็นกับตา เลยอยากจะมาเล่าให้ฟัง คราวนี้ถ้าเกิดว่ากล้องมันแพงขึ้นมาหน่อย สักประมาณ สามสี่ พันล่ะ กล้องเหล่านั้นก็ทนความร้อนได้ ใช่ครับทนได้ แต่เขาไม่ได้มาบอกเรานะครับว่าทนได้สูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่กี่องศาเซลเซียสล่ะ เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยว่ารถที่เอาไปจอดในลานจอดกลางแจ้งเนี่ยบางทีอุณหภูมิมันสูงมากกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แต่สำหรับ GNET G-ON รุ่นที่สองเนี่ยทนความร้อนได้มากถึง แปดสิบห้า องศาเซลเซียส นั่นแปลว่าต่อให้คุณจอดรถกลางแจ้งเป็นระยะเวลาสัก สาม สี่ ห้า ชั่วโมงขึ้นไป ก็สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าตัวกล้องจะมีปัญหาค้าง Error หรือแบตข้างในมันระเบิด เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัวครับ ใช้เป็นแบบ Super Capacity ไปหมดแล้วนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยครับ ด้วยความที่ว่าฟีเจอร์ Parking Mode เนี่ย เมื่อเราดับรถไปแล้ว ล็อกรถไปแล้ว แต่ตัวกล้องยังทำงานอยู่ เพราะว่าเราต่อตรงเอาไว้ถูกต้องไหมครับ คราวนี้เมื่อกล้องเข้าสู่ Parking Mode เสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นแปลว่ากล้องเหมือนจะไม่ได้พักการใช้งานเลย แล้วแบตเตอรี่ก็ยังคง run ต่อเนื่องตลอดทั้งคืนแบบนั้น กล้องบางรุ่นที่มีโหมดเหมือนกัน แต่ไม่มีฟีเจอร์ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย เช้ามาสตาร์ทรถไม่ติดครับ เพราะว่ากล้องมันเอาแบตไปใช้หมดแล้ว แบตเตอรี่รถยนต์ลูกหนึ่งหลายพันบาทนะครับ และถ้าเกิดว่าจะหาใครสักคนมาจ้ำแบตให้คุณ คงน่าปวดหัวและเสียเวลาน่าดู กล้อง GNET G-ON รุ่นที่สองเนี่ย จริงๆ รุ่นหนึ่งก็มีนะครับ ใน Parking Mode เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า แอล บี พี ครับ หรือว่า Low Battery Power ซึ่งเป็นการตั้งค่าว่าเมื่อไหร่ที่แบตต่ำกว่าที่กำหนด ตัวกล้องจะปิดการใช้งาน ในตัวเลือกเมนูเนี่ยมีให้เราตั้งค่าตั้งแต่ สิบสองจุดสาม โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบเอ็ดจุดแปด โวลต์ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ สิบเอ็ดจุดสาม โวลต์ เมื่อไหร่ที่แบตต่ำไปกว่านั้น ก็หายห่วงได้ว่าเช้ามาจะสามารถสตาร์ทรถได้แน่นอนครับสำหรับฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับใครที่น่าจะเป็นมือใหม่ในการขับรถนะครับอยากได้ระบบในการแบบว่าแจ้งเตือนสักนิดนึงว่าเวลาเราขับขี่เนี่ยจะเจอเหตุภัยอันตรายเมื่อไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วฟีเจอร์นี้เนี่ยน้อยนักนะครับที่จะถูกใส่มาในกล้องติดรถยนต์ในปัจจุบัน บางคนบอกว่าเฮ้ยมีไว้ก็ไม่ได้ใช้หรอกคราวนี้ไหนๆมันมีและ test ให้ดูหน่อยครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันคือ เอ ดี เอ เอส หรือว่าระบบการแจ้งเตือนณขณะที่เราขับขี่นะครับเริ่มตั้งแต่ฟีเจอร์แรกเลยนั่นก็คือหากว่าเราเนี่ยขับขี่อยู่แล้วรถเนี่ยค่อยๆทะเลถลายออกนอกเลนตัวกล้องก็จะมีเสียงเตือนติ๊ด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 เพื่อให้เราเนี่ยรู้ตัวนะครับว่าเฮ้ยรถเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเลนตัวเองแล้วนะมันเริ่มจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วซึ่งกล้องเนี่ยก็จะเป็นการเตือนว่าเราอาจจะหลับในหรือเปล่าหรือเราอาจจะเผลอเลอตอนที่เราจิ้มมือถืออยู่หรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งไอ้ฟังก์ชันการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับความเสถียรเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณขับขี่ตอนกลางคืนฟีเจอร์นี้จะแทบไม่ทำงานเลยครับคือผมไม่ได้ยินเสียงเตือนในเรื่องของการแจ้งเตือนออกนอกเลนเลยณขณะที่ขับประมาณสัก สามสี่ทุ่มนี่เงียบกริบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขับขี่ตอนกลางวันโอ้โหแสงแดดจ้าๆเห็นลายถนนชัดๆเห็นเส้นถนนเป็นยังไงตีเส้นคมหรือเปล่าอันนี้มองเห็นด้วยตาอยู่แล้วซึ่งแน่นอนว่ากล้องก็เห็นแบบนั้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นฟีเจอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนั้นจะทำงานได้ดีในตอนกลางวันเท่านั้นครับและในความแม่นยำในการแจ้งเตือนเนี่ยผมให้ไปสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันที่เหลือเนี่ยบางครั้งเราออกนอกเลนแกล้งๆมันมันก็ไม่เตือนนะครับเอาเป็นว่าในเรื่องความรู้สึกณขณะใช้งานมันเป็นประมาณนี้ครับอีกสองฟีเจอร์ที่เป็นการแจ้งเตือนเหมือนกันนั่นก็คือการแจ้งเตือนว่าเวลาเราจอดรถอยู่เฉยๆเช่นติดไฟแดงแล้วรถคันหน้าเนี่ยเขาไปแล้วแต่เราไม่ไปสักทีกล้องก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันโดยการวัดระยะจากรถคันข้างหน้าครับแล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับเป็นการแจ้งเตือนตอนที่รถเราเนี่ยอาจจะกำลังวิ่งด้วยความเร็วไม่เร็วมากนะครับแล้วรถคันหน้าเขาเบรกก็คืออาจจะชะลอตัวจากรถติดไฟแดงเหมือนกันคราวนี้เขาก็จะแจ้งเตือนว่าเฮ้ยรถคันหน้าเนี่ยเบรกแล้วนะเราก็ควรจะเบรกตามเขาอย่าลืมแบบว่าเผลอเลอหรือว่าเหยียบคันเร่งส่งอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสองฟีเจอร์นี้เนี่ยจากการได้ออกไปใช้งานจริงๆแล้วการแจ้งเตือนมัน เรียกว่าไงเดียคือติดบ้างไม่ติดบ้างเตือนบ้างไม่เตือนบ้างเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราขับขี่อยู่นะครับเราอาจจะมีการแบบว่าขับขับอยู่ไปชนหมาชนแมวหรือว่าตกหลุมในขณะที่อยู่บนถนนที่ไม่ได้มีการดูแลดีๆสักเท่าไหร่นะฮะสิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาก็คือไฟล์เหล่านั้นเนี่ยจะไม่ถูกเขียนทับนะครับซึ่งมันก็จะมีการชี้วัดมาจาก G sensor นี่แหละเมื่อไหร่ที่ตัวกล้องรู้ได้ทันทีว่ามีการกระแทกเกิดขึ้นอาจจะกระแทกจากการชนอาจจะกระแทกจากการตกหลุมอะไรประมาณนี้เนี่ยเขาวัดได้นะครับและค่าตรงนี้เนี่ยจะไปแสดงผลในตัวโปรแกรมด้วยเมื่อเขารู้ว่ามันมีการกระแทกเขาก็จะทำให้ไฟล์นั้นมันลบไม่ได้จากตัวกล้องนะครับซึ่งนั่นทำให้เราสามารถไปโหลดไฟล์เหล่านี้ย้อนหลังได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าไฟล์มันจะหายไปไหนนั่นเองฟีเจอร์นี้เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าตั้งค่า sensitivity ให้แบบว่าไม่สูงมากเพราะบางทีเนี่ยแค่ขึ้นเนินหลังเต่าธรรมดามันล็อกไฟล์ก็มีครับตั้งให้เป็นค่าประมาณ low หรือค่ากลางๆอะไรก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปตั้งสูงสุดหรอกเพราะว่ามันก็จะล็อกไฟล์อยู่อย่างนั้นตลอดเวลาคราวนี้เรามายกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเวลาเราติดตั้งกล้อง GNET G-ON ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไม่ควรทำสิ่งนี้ครับ เริ่มด้วยเรื่องแรกก็คือ ไอ้ตรงบริเวณที่เก็บของด้านหลังของรถเก๋งอ่ะที่มันจะอยู่เหนือหัวของผู้นั่งด้านหลังอ่ะเราไม่ควรเอาของอะไรไปวางให้มันรกเลอะเทอะอะไรเยอะแยะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับในการติดตั้งตัวกล้องด้วยตัวเอง หากว่าคุณไม่อยากจะไปติดที่ศูนย์หรือว่าไม่อยากจะให้ช่างทำเนี่ยคุณจะต้องดูไอ้ตรงหัวสายเชื่อมต่อต่างๆให้ดีนะครับ บางครั้งเนี่ยมันเหมือนว่าจะถูกเสียบไว้ แต่มันกดเข้าไปไม่สุด เพราะฉะนั้นภาพที่ได้มันเลยกลายเป็นแบบนี้ครับ ทั้งคืนตอนที่ผมขับรถไปต่างจังหวัดในคืนนั้นๆเนี่ยโอ้โห จี พี เอส ขึ้นเป็นศูนย์ตลอดเวลาเลยครับ เพราะว่าผมเสียบไว้แต่ไม่ได้ดูว่ามันเสียบไม่แน่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้การทำงานแบบแม่นยำแบบเต็มประสิทธิภาพ อย่าลืมดูหัวเชื่อมต่อตรงนี้ด้วยครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการใช้งานตัวกล้องติดรถยนต์ GNET G-ON สอง ร่วมกับแอปพลิเคชัน และก็ร่วมกับระบบ Cloud System กันครับ เริ่มด้วยโหมดแรกนะครับก็คือการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งเราสามารถโหลดมาติดตั้งได้เลยนะครับ ทั้ง Android และ iOS ซึ่งตัวแอปเองเนี่ยก็เชื่อมต่อไม่ยากนะครับ จากการที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วป้อนไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวกล้องจะเข้าสู่โหมด Wi-Fi โดยอัตโนมัตินะครับ คราวนี้เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา พอเราเปิดแอปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยให้เราไปกดที่คำว่าการเชื่อมต่อหรือภาษาอังกฤษเขียนว่า connection ครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวกล้องตรงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวแอปทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากอันแรกครับก็คือเราสามารถจะดูภาพสดๆได้จากกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ โดยการที่สามารถสลับโหมดได้เลยว่าจะดูกล้องหน้าอย่างเดียว ดูกล้องหลังอย่างเดียวเอาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คราวนี้เราสามารถเปิด guideline ของการติดตั้งตัวกล้องได้นะครับว่าควรจะให้กล้องเนี่ยเงยหน้าหรือก้มหน้ามากน้อยแค่ไหน ซึ่งเขาก็จะมีการตีเส้นให้ดูแบบนี้นะครับ เพียงแค่ก้มตัวกล้องให้มันตรงกับตัวเส้นก็ถือว่าเป็นองศาที่เหมาะแล้วนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ในการตั้งค่าต่างๆ นานานะครับ เราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ เปลี่ยนฟีเจอร์ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นค่า sensitivity ของไอตัว G sensor เมื่อกี้นะครับ รวมถึงการตั้งค่าความละเอียดต่างๆนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังอะไรเงี้ย จริงๆ แล้วค่าโรงงานเนี่ยเขาก็ถูกล็อกเอาไว้แล้วแหละ แล้วก็ในเรื่องของการปิดเปิดไมค์ก็ตามนะครับ แล้วก็รวมถึงการใส่รายละเอียดของตัวรถนะครับว่าจะให้บันทึกเป็นเลขทะเบียนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งเราสามารถกรอกได้หมดเลย ตัวแอปเนี่ยสามารถจะดูภาพและวิดีโอย้อนหลังได้ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะโหลดไฟล์ไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ทันทีเลย ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดไฟล์นะครับเขาก็จะขึ้นไอตัวแท็บนะครับ แล้วก็จะมีการบอกว่าดาวน์โหลดไปถึงไหนแล้วนะครับ โดยที่ไฟล์วิดีโอด้านหลังเนี่ยก็ยังคงเคลื่อนที่อยู่อะไรประมาณนี้คล้ายๆ กับเป็นการ play คลิปวิดีโอนั้นๆ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับโหมดในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงๆนั้นทำให้ดูไปแล้วครับ เหลืออีกหนึ่งโหมดก็คือ Cloud System ซึ่งในโหมดนี้เองเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ฟรีตลอดเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าบริการรายเดือน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลากล้องนะครับเขาทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เขาก็จะส่งภาพไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ GNET G-ON ก่อน และก็จะทำให้เราสามารถไปเข้าดูในระบบของเขาได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่า cloud dot g net system dot com ซึ่งวิธีในการใช้งานระบบนี้เราจำเป็นจะต้องลงทะเบียนก่อนครับ วิธีการลงทะเบียนไม่ยากครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ดังกล่าวที่ผมบอกเอาไว้ หลังจากนั้นให้เรากรอกรายละเอียด serial number ที่อยู่ด้านข้างกล่องครับ นี่อย่างตัวอย่างก็คือ สองสองหนึ่งสามสอง อะไรว่าไป หลายๆคนถามว่าพี่กล้องต่อเน็ตได้ ต่อเน็ตไหน ต่อเน็ตที่บ้านเหรอ อ้าวแล้วขับไปนอกบ้าน มันจะต่อเน็ตบ้านได้ไง เพราะว่ามันอยู่ระยะไกลกัน แน่นอนครับว่าใครจะใช้ระบบ Cloud System ของ GNET G-ON คุณต้องมีระบบ Hotspot เป็นของตัวเองก่อน อ่ะยกตัวอย่างครับ เหมือนว่าเราเอามือถือเครื่องนึงเนี่ยไปปล่อยอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ในรถ เพื่อให้กล้องเนี่ยเชื่อมต่อผ่าน Hotspot ของมือถืออีกทีหนึ่งเพื่อวิ่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเขา นั่นแปลว่าเราจะต้องมีอินเทอร์เน็ตให้เขาหนึ่งตัวเพื่อที่จะใช้เชื่อมต่อระบบนี้นะครับ หากว่าคุณไม่สะดวกในการปล่อย Hotspot ระบบนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ระบบ Cloud System ทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยครับ ดูคลิปวิดีโอสดๆจากตัวกล้อง โดยที่กล้องเนี่ยอาจจะวิ่งอยู่ที่โคราช แต่ว่าคนที่ดูภาพอาจจะนั่งอยู่ในกรุงเทพเปิดดูผ่านเว็บ ซึ่งแน่นอนว่าคนขับต้องอย่าลืมเปิดเน็ตให้กล้องด้วย ภาพที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นภาพที่ delay จากความเป็นจริงอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ วินาที ดีกว่าการโทรไปถามคนขับว่ารถอยู่ไหนแล้ว ซึ่งบางครั้งคนขับก็โกหกว่าออกมาแล้ว แต่จริงๆแล้วยังไม่ออกครับกำลังออกจากเตียงไปอาบน้ำซึ่งการดูภาพสดจากอินเทอร์เน็ตนั้นเลือกได้ด้วยนะว่าจะดูกล้องหน้าอย่างเดียว หรือว่ากล้องหลังอย่างเดียว โอ้โห ครบมากๆ เหมือนเปิดดูผ่านแอปเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ดูผ่านอินเทอร์เน็ตแตกต่างกันแค่นี้ ในเรื่องของภาพที่ได้นะครับก็อาจจะมีค่า frame rate ที่ drop ลงไป ไม่ได้แบบว่าดูภาพลื่นไหลเลยขนาดนั้นนะครับมันจะดูเหมือนแบบประมาณ สิบห้า เฟรม สิบ เฟรมอะไรประมาณนี้นะครับมันก็พอที่จะดูรู้เรื่องว่ารถขับอยู่ที่ไหนข้างหน้าเป็นรถสีอะไรนะครับอยู่บริเวณเขตไหนแล้ว แต่ว่าเอาจริงๆมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับคือตัวเว็บไซต์เนี่ยสามารถดูพิกัดตำแหน่งแบบเรียลไทม์ของรถได้ด้วยว่ารถตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะดูละเอียดขนาดที่ว่ารถใช้ความเร็วเท่าไหร่อะไรประมาณนี้หรือว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่คงจะไม่สามารถดูได้ลึกขนาดนั้นนะครับคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมของเขานะครับด้วยความที่ว่าตัวกล้องนั้นบันทึกออกมาเป็น codec เอช สองหกห้า ไฟล์ที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ เอ็ม พี โฟร์ มันไม่ใช่ เอ็ม โอ วี ไม่ใช่ เอ วี ไอ เพราะฉะนั้นเวลาเราโหลดไฟล์เหล่านั้นเข้ามาที่คอมพิวเตอร์จะเอาไปใช้ตัดต่อใน Premiere Pro จะเอาไปใช้ตัดต่อกับโปรแกรมต่างๆไม่ใช่ว่าทำได้เลยนะครับเราจะต้องเอาไฟล์เหล่านั้นเนี่ยไปเปิดในโปรแกรมของเขาก่อนซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดก็ได้หรือว่าใช้ไอตัว micro เอส ดี card เนี่ยต่อเข้ากับคอมปุ๊บมันจะมีตัวโปรแกรมที่เป็นตัวติดตั้งมาให้เลยนะครับก็ติดตั้งจากไอตัวไฟล์ที่ได้จาก micro เอส ดี card ก็ง่ายเหมือนกันนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยทำงานได้หลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังแบบพร้อมกันอันนี้คือพร้อมกันแล้วไม่เหมือนดูผ่านแอปหรือว่าดูผ่านเว็บอันนั้นดูแบบอย่างใดอย่างหนึ่งกล้องหน้าอย่างเดียวหลังอย่างเดียวแต่ในโปรแกรมดูพร้อมกันให้มันแบบว่า วิ่งผ่านเสาหลักกิโลเมตรหน้ากับหลังก็คือแบบเชื่อมต่อหากันแบบนี้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ คราวนี้ฟีเจอร์อื่นๆล่ะทำอะไรได้บ้าง อย่างที่ผมบอกครับ มันมีการ report ออกมานะครับว่าไอ้ค่า G sensor เนี่ยมันมีการกระแทกในแต่ละแกนเนี่ยมากน้อยแค่ไหน โดยการแสดงออกมาเป็นกราฟ สาม สีเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่มีการกระแทกสูงๆ กราฟก็จะเป็นขึ้นลงแบบเร็วๆอะไรประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับการวัดแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวอะไรประมาณนั้นนะครับ คล้ายกันมากๆ คราวนี้ด้านขวาบนของตัวโปรแกรมเนี่ยจะมีการแสดงเป็นแผนที่เอาไว้นะครับ โดยที่ตัวโปรแกรมเนี่ยจะระบุละเอียดมากๆว่าตอนที่ภาพนี้มันกำลังถ่ายอยู่ อยู่ที่พิกัดไหน อยู่ที่ถนนเส้นไหน แล้วพอเวลาภาพมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ตัวพิกัดอันนี้ก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเหมือนเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าตัวโปรแกรมนะครับใช้ง่ายแล้วก็ฟีเจอร์ครบถ้วนมากๆนะครับ ดูรายละเอียดได้แบบทุกอย่างจริงๆ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างดีกว่านะครับ ด้วยความที่ว่าตัวกล้องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ราคาเนี่ยจริงๆแล้วเขาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้เขาลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โดยที่มีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนซะด้วย หากว่าเรากำลังหาว่าเฮ้ยติดตั้งที่ไหนดี อยากจะหาช่างไม่อยากติดเอง เพราะว่าไม่อยากจะตัดต่อสายไฟเอง กลัวมันช็อตกลัวมันแบบมีปัญหา ทางผู้จัดจำหน่ายนะครับ รวมถึงตัวแทนทั่วประเทศเนี่ยเขาก็จะเข้าร่วมโปรการติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็คือฟรีค่าติดตั้งแบบพื้นฐานทั่วๆไป มากไปกว่านั้นก็คือเขาจะแถมในตัวอุปกรณ์เสริมที่เป็นสาย จี พี เอส ที่ผมบอกเอาไว้ว่าเราจำเป็นจะต้องติดตั้งเพิ่ม เพื่อให้มันสามารถแสดงพิกัดได้ อันนั้นก็ให้ฟรีเหมือนกันครับ ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับว่าคุณสามารถกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปยังหน้าจัดจำหน่ายของทางตัวแทนต่างๆนานาได้นะครับว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งการรับประกันของตัวกล้องเนี่ยไม่เหมือนใครด้วย เพราะว่า GNET G-ON รุ่นที่สองเนี่ยให้การรับประกัน สาม ปีเต็มครับ และมากไปกว่านั้นถ้าเกิดว่ามันเสียล่ะไม่ซ่อมครับ เปลี่ยนใหม่ให้คุณทันที นี่คือการรับประกันที่ผมบอกได้เลยนะ เยอะที่สุดตั้งแต่รีวิวกล้องติดรถยนต์มา เพราะว่าส่วนใหญ่ให้แค่ปีเดียว ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีกล้องติดรถยนต์ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้รายการ iNewch ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ